1 ใน 3 ของผู้หญิงที่เป็น PCOS กว่าจะได้รับการวินิจฉัยกินเวลา 2 ปีนะครับ มีการศึกษาวิจัยที่น่าสนใจครับว่าคนไข้ที่เป็นโรค PCOS เนาะมีอาการมาแล้วนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้รับการวินิจฉัยใช้เวลานานพอสมควรนะครับ การศึกษาวิจัยฉบับนี้นะครับ บอกว่า 1 ใน 3 นะครับ กว่าจะได้รับการวินิจฉัยกินเวลาประมาณสัก 2 ปี และเกือบครึ่งนะครับ กว่าจะได้รับการวินิจฉัยเจอคุณหมอประมาณสัก 3-4 คน แต่แน่นอนครับบริบทอาจจะต่างจากประเทศไทยเนาะในบางประเทศเนี่ยกว่าจะได้เจอผู้เชี่ยวชาญนะครับต้องไปเจอคุณหมอทั่วไปก่อนเนาะแล้วก็ทำคิวนัดนะครับ แล้วก็ค่อยมารับการรักษา ซึ่งมันกินเวลานานนะครับ อย่างไรก็ดีหมออยากให้พึงระวังไว้ว่าถ้าเรามีอาการนะครับที่สงสัยภาวะ PCOS นะ เช่น ประจำเดือนผิดปกตินะครับ มีลักษณะของฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้น หน้ามันสิวขึ้นขนดก กลุ่มนี้นะครับให้สงสัยตัวเองว่าเป็น PCOS โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคอ้วนนะครับหรือว่าน้ำหนักมากกว่าปกติเนี่ยอันนี้ยิ่งต้องยิ่งสงสัยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการดังนี้นะครับ อยากให้รีบไปพบแพทย์นะครับ เพื่อได้รับการวินิจฉัยแล้วก็จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับผมโอเค เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ